ข้อที่ สิบเก้า balance สมดุล useless แปลว่าไร้ประโยชน์ ข้อที่ สอง purify แปลว่าบริสุทธิ์ vital สำคัญต่อชีวิต ข้อที่ สาม lessen แปลว่าลดลง practical แปลว่าใช้ได้จริง ข้อที่ สี่ escalate ทำให้มากขึ้น essential จำเป็น ข้อที่ ห้า minimize แปลว่าลดน้อย harmful อันตราย ข้อที่ สิบเก้า นะครับ one objective objective เนี่ย แปลว่า วัตถุประสงค์ หนึ่งในวัตถุประสงค์ of a detoxification diet diet เนี่ย แปลว่าอาหาร detoxification เกี่ยวกับพวกขับสารพิษเนาะอะไรประมาณเนี้ย to จุดจุดจุด or even even เนี่ยแปลว่าแม้แต่ eliminate กำจัด the consumption consumption แปลว่า การบริโภค of food and drinks อาหารและเครื่องดื่มจุดๆ to health ต่อ health ก็สุขภาพ such as เช่น refined food แปลว่าอาหารแปรรูป sugar น้ำตาล caffeine and alcohol หนึ่งในวัตถุประสงค์หลักของอาหารดีท็อกอะกำจัดสารพิษอะเนาะต้องอะไรดีครับ จุดๆๆต้องทำให้มันลดน้อยลงเนาะต้องทำให้ลดลงนะครับ choice ที่เป็นไปได้ก็จะเป็นข้อ สาม กับข้อ ห้า เนาะที่แปลว่าลดน้อยเหมือนกัน หรือแม้แต่กำจัดการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มจุดๆๆต่อสุขภาพ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ ห้า เนาะ